เสื้อกี่บาทครับเสื้อประมาณ230กว่าบาทครับคือจริงๆมันมีหลายลายด้วยแล้วก็ไม่เขียนว่า Apex นี่แหละแต่ว่า กล้องผมมัน flip ไปแค่นั้นเอง กล้องผมมัน flip ถ้ามันไม่ flip มันจะเขียนว่า Apex Legends อย่างเนี้ยปกติมันก็คือข้างขวาแต่นี่มันคือข้างซ้ายผม ใช่ป่าวะนี่ขวานี่ซ้ายใช่ใช่นี่ข้างซ้าย เอาไว้เจอกันใหม่โคตรคูลเฮ้ยจริงๆมันมีหลายลายจริงๆมันมีหลายลายลองพิมพ์เข้าไปใน Shopee หรือว่า Lazada จะมีจริงๆเว้ยพิมพ์ไปว่าเสื้อ Apex Legends เจอแน่นอน ใช่ มันมีหลายลายไปแบบคือลายที่สวยกว่านี้ก็มีนะเว้ยคือตอนนั้นผมซื้อมามันคือแบบมันเพิ่งเริ่มจะผลิตแบบนี้กัน ผมก็เลยได้ลายนี้มาคือจริงๆนะผมหวังว่าผมอยากได้ลายแบบ มันออกแนวแบบ หม่นๆหน่อยแบบคล้ายๆแบบมันจะออกแบบเทาๆอ่ะฟิลเตอร์มันจะแบบเป็นคุมเป็นโทนเทาๆนะแต่ผมก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเพราะแม่งผมชอบสีชมพูคือเหมือนกับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คือ ผมอ่ะ เป็นโรคอย่างหนึ่งที่แม่งแบบ มันเป็นโรคที่ไม่ดีเลยนะจำตะกี้ที่ผมว่าผมชอบสีชมพูคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบสีชมพูเว้ย ย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยผมมักจะเป็นคนที่แบบ ใช้ของแล้วหวงอ่ะคือหวงของของตัวเองอ่ะคือแบบไม่อยากให้มันหายอ่ะนึกออกไหมสมมุติผมซื้อปากกา หรือดินสอก็แล้วแต่ส่วนใหญ่สีที่ชอบจะเป็นสีดำกับสีดำสีน้ำเงินที่มันเท่ๆอ่ะแล้วก็จะเป็นดินสอหรือว่าจะเป็นปากกาน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นสีดำกับ สีฟ้าสีเขียวไอ้พวกแบบเนี้ย คือผมมันจะชอบมากแบบแม่งเท่อะแบบเขียนก็ดีโคตรเท่ แต่ ทุกๆครั้งที่ผมซื้อใหม่แม่งหายคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแม่งจะหายไปไหนบ่อยมากคือแบบของที่ผมชอบอะของที่ผมแบบเฮ้ย แม่งเท่ว่ะแม่งดีว่ะ มันจะหาย ผมยกตัวอย่างเช่น ปากกานั่นแหละอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้ปากกาผมมักจะหายเว้ยสีที่ผมชอบสีฟ้าFaber-Castell มั้ง เป็นปากกาประมาณ12 บาทมั้งเมื่อก่อน มันแบบเขียน แล้วก็หาย แล้วมันมีอีกกรณีหนึ่งคือ ไม่หายก็พังเร็วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยไม่หายก็พังเร็วสีที่ผมชอบอ่ะ แต่ ทีนี้ผมเคยได้มีโอกาสตอนที่ผมอ่ะไปเก็บของคนอื่นได้เป็นสีชมพู ตอนเด็กผมก็เก็บได้นะไม่ได้ขโมยนะแต่ผมแค่ไม่ได้ประกาศหาเจ้าของ ใช่ผมก็หยิบมาแล้วก็ ก็ใช้งานดีนะผมก็ใช้ใช้ใช้จนมันหมดเว้ยแท่งนั้นเป็นแท่งแรกที่ผมใช้จนหมดอ่ะคือแบบแม่งเป็นอะไรที่แบบ มันดีมากอ่ะแล้วสีชมพูกันผมก็เลย หรือ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้วะผมก็มานั่งคิด logic ในหัวตัวเองนะ ผมเจอของคนอื่นผมก็เลยไม่ค่อยรักษาของเท่าไหร่แล้วยิ่งมันเป็นสีชมพูสีที่ผมไม่ถูกชะตาด้วยก็คือเด็กผู้ชายหลายคนมันจะไม่ชอบสีชมพูไงซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ผมก็ สีชมพูอ่ะ ผมก็เริ่มคิดคำนวณแล้ว หลังจากนั้นอ่ะคือปากกาที่ผมใช้อ่ะผมมักจะใช้สีชมพู ไม่แล้วแม่งก็เป็นเรื่องจริงเว้ยผมใช้ปากกาสีชมพูในมหาลัยอ่ะ มันแบบใช้นานมากแบบนานแบบนานจริงๆอ่ะคือแบบผมไม่ได้ รักษาของสีชมพูด้วยนะ แม่งแบบก็สีชมพูอ่ะแต่มันอยู่คู่ผมมานานมากอ่ะแบบ มันไม่หายไปไหนสักทีแล้วผมใช้แบบจบใช้จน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 มันพังอะไรเงี้ยแต่คือแบบแม่งนานมากก็เลยเป็นทำให้ผมอ่ะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผมชอบการใช้ของที่เป็นสีชมพูหรือว่าเป็นสีที่มันไม่ได้เหมาะกับผู้ชายมากใช่แต่สีชมพูเนี่ยแสดงออกมากที่สุดแล้วว่าแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้ชายผมก็จะใช้ เสื้อตัวนี้ก็เหมือนกัน character เดียวกันเลยเว้ย Apex Legends ผมซื้อสีชมพูเพราะว่าสีชมพูเป็นสีที่มันทำให้ผมไม่ต้องรักษาของแล้วก็ใช้ไป มันไม่มีทางแบบหายแน่นอน มันไม่เชิงว่าแน่นอนหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันเฟี้ยวอ่ะผมไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่า นี่แหละผมเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็สภาพเหมือนยางลบห้องเรียนหรือหลุมดำใช่ยางลบไม่เหมือนกันเว้ยตอนเด็กไม่ได้เป็นอะไรที่บ้ามากผมซื้อยางลบมาก้อนหนึ่งไว้ตอนนั้นประมาณก้อนละประมาณ ไม่3 บาทก็5 บาทอะเป็นก้อนเล็กๆก้อนจิ๋ว แล้วคือแบบ ซื้อมาใหม่อะ ผมไม่ลบนะเว้ยเสียดายมุมคือแม่งโคตรเชี่ยคือผมซื้อมาผมไปยืมคนอื่นอะคือมันแบบ ไอ้เชี่ยตอนเด็กไม่คิดทำได้ยังไงวะ เรียกลบมามันต้องได้ใช้เว้ยแต่ผมไม่ใช้ผมเก็บเหลี่ยมทุกเหลี่ยมเอาไว้มันจะมี8เหลี่ยมไงยังลบใช่ไหมหน้าข้างบน4ข้างหลัง4เอ๊ะด้านล่าง4ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ยืมเพื่อนแล้วตอนนั้นเพื่อนมันถามว่าเอ้ยทำไมไม่ยอมใช้ของตัวเอง ผมก็บอกว่าผมเสียดายเหลี่ยม แต่หลังจากนั้นผมก็แบบเริ่มใช้ของตัวเองมากขึ้นมันตอนนั้นผมอายุประมาณป.1 อ่ะ 6-7 ขวบเองมันก็เลยแบบ แดกอ่ะ <laughs> จะบอกว่าแดกก็ใช่ ย้อนเวลากลับไปได้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองโตมาถูกเส้นทางแล้ว ถึงมันจะไม่แบบถูก 100% อ่ะแต่ก็มันก็ดีอ่ะไม่ต้องไปย้อนกลับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะ ใช่ประมาณนี้ เป็นการเล่าเรื่องที่แบบ ถึงตอนเด็กนะว่าเรื่องราวของตอนเด็กผมไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากนั่งเล่นเกม จริงๆ